อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ขำๆมันๆแปลกๆเกี่ยวกับตอนมีอาชีพขับรถแท็กซี่ให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็พอดีวันนั้นเนี่ยผมขับรถแท็กซี่ ประมาณสัก ตี 2ได้แล้วผมวิ่งรถอยู่แถว เคหะร่มเกล้า เหตุการณ์นี้ประมาณสัก10 ปีได้แล้วโดยประมาณนะ ทีนี้ตอนตี 2เนี่ยร้านเหล้าเธคผับส่วนใหญ่ก็ปิดแล้วนะครับผมก็ขับรถไปโล่งๆถนนโล่งๆตี 2สบายๆเจอผู้โดยสาร2คนยืนอยู่แถวเคหะร่มเกล้า เขาก็โบกรถ เราก็ได้ลูกค้าไว้จอดปึ๊บเรียกเขาไปจอด ผู้โดยสารก็เดินมารถเดินมางองแงงงองแงงเมาเมาเมาเดินมางองแงงพี่ พี่ไปแหลมแท่นไหม ผมว่า เอาไปครับแหลมแท่นไม่ทราบว่า ร้านอยู่ตรงไหนครับ ไม่รู้จักไงแหลมแท่น ไม่ใช่พี่แหลมแท่นน่ะตรงทะเลอ่ะทะเลอ่ะ แถวบางแสนอ่ะบอกอ๋อแหลมแท่นบางแสนใช่ไหมอ๋อไปครับไปครับ เท่าไหร่พี่ เราก็นึกเท่าไหร่ดีวะ เคหะร่มเกล้าไปบางแสน ระยะทางก็ไม่ถึง100 โลนะ เอาสัก1,200แล้วกัน 1,200พี่ โอ้ยพี่ 1,200เลยเหรอกลัวไม่ไปกลัวลูกค้าไม่ไปเอางี้1,000พี่ไปเลย1,000เดี๋ยวผมไปส่ง1,000 1,000เอาโอเคโอเคโอเคพี่เฮ้ยพวกขึ้นมาสองคนเรียกพวกเฮ้ยขึ้นรถด้วยพี่เขาไปเว้ย ขึ้นรถมานั่งตึ๊บเมา ก็ขับรถไปเข้ามอเตอร์เวย์ปึ๊บก็คุยไปเรื่อยผมก็ถามคุยนู่นคุยนี่กับลูกค้า พี่ไปทำอะไรเนี่ยป่านนี้แล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วพี่เปล่า กินเหล้า แม่ร้านปิดไวเหลือเกินยังไม่ถึงใจเลยแต่สภาพเมาหนักเลยนะ จะไปกินเหล้าต่อกินต่อทะเลบางแสนแหลมแท่นดีกว่าเว้ยกำลังติดลมอ๋อไหล กินเหล้าติดลมไหลอยากกินต่อมากันสองคน <laughs> ผมก็อ๋อโอเคได้พี่ได้เดี๋ยวโอ้ดีดีสนุกนะพี่นะอวยลูกค้า สนุกดีเนาะกินให้มันสุดไปเลยพี่โอ้ยไหนๆอยากกินทั้งทีกินให้มันสุดๆแม่ ร้านเหล้าปิดต่อบางแสนเลยเรียกแท็กซี่ไปบางแสนกินเหล้าต่อ ก็ขับไปใกล้ถึงบางแสนแล้วทีนี้ ผมก็ถามอ้าวพี่แล้วพี่กลับไง เราก็เห็นว่าเฮ้ย เกือบตี 3แล้วไงไปถึงอ่ะ ก็เลยถามเขาว่าเอาพี่กินเสร็จแล้วพี่กลับกันยังไง กินกันนานไหมอ๋อก็กินกันไปเรื่อยๆน้อง ก็กินสักสว่างสว่างก็กลับ สักตี 5ไหวพี่เราอยากได้ลูกค้าไง สักตี 5กลับโอเคไหมเกิดต้นผมจะได้รอ เอาเหรอเอาจะรอเหรอเอาได้แล้วแต่นะแล้วแต่พี่ก็กินของพี่เรื่อยๆอ่ะ กำลังได้อารมณ์โอ้ยกินเหล้าบางแสนกินเบียร์บางแสนเพลินลูกค้าเมา อ๋อเอาทั้งนั้นเดี๋ยวผมรอพี่สักพักแล้วกัน ก็ผมก็กะว่ารอได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมง ดูท่าแล้วถ้าเกิดลูกค้าเขาติดลมไหลแล้วก็ไม่เป็นไรขับกลับกรุงเทพก็ได้เพราะว่า ช่วงขากลับตี 4เนี่ยหาลูกค้ายากแหละช่วงเช้าในกรุงเทพนะครับมันก็จะมีลูกค้าที่เขาก็จะออกไปทำงานกันแล้วส่วนผมก็จะเข้าบ้านแล้วก็กะว่าถ้าเขากลับด้วยสักไม่เกินตี 5 6 โมงก็จะรอรับกลับ ก็ไปจอดถึงบางแสนปุ๊บแหลมแท่นไปหาดบางแสนสรุปจอดถึงริมหาดก็ประมาณสักตี 3ได้โดยประมาณ ตอนไปถึงนะ ไอ้ลูกค้านี่อ้าวน้องค่ารถ เอางี้เดี๋ยวกลับพี่กลับด้วย รอแล้วกันเอาขากลับอีก1,000ใช่ไหมบอกใช่ครับใช่ครับผมได้ค่ารถ 2,000นะแต่ยังไม่ได้จ่ายนะจ่ายเที่ยวมาก่อน1,000เอาน้องรอแล้วกันแต่ถ้าไม่รอก็ไม่เป็นไรนะบอกก็ได้ครับได้ครับพี่ เราก็จอดรถนั่งรอนอนรอเอกเขนกบนรถนะ เอียงเบาะนอนรอ สักพักนึงชะโงกหน้ามาดูไอ้สองคนนั้นลูกค้า มันเดินไปแจมกับกลุ่มวัยรุ่นมากลุ่มวัยรุ่นนั่งอยู่หาดบางแสนเป็น10เลยนะผมก็เอาแล้วมึงแต่สภาพแม่งเมาด้วยสองคนผู้โดยสารผมอะ <laughs> ผมก็เอาแล้วไปยุ่งกับเด็กวัยรุ่นเขาทำไมเด็กไอ้พวกนั้นก็ทืบตายโหงยิ่งเมาอยู่ เผลอแป๊บเดียวมันไปจุดพลุยิงกับวัยรุ่นเขา <laughs> วัยรุ่นเขาเล่นพลุไฟกันอยู่เป็นไปยิงกับเขาด้วยไม่รู้จักเขาหน้าไปยิงปุ้งปังปุ้งปัง ซื้อเบียร์กิน2 ขวด กินเบียร์หมดไปขวดที่1เดินกลับมา เฮ้ยน้อง กลับกรุงเทพดีกว่าไม่ไหวแล้วเมา สรุปอยู่บางแสนประมาณสักครึ่งชั่วโมงกลับกรุงเทพเลยผมก็โหพี่นี่สุดยอดเลยได้ใจจริงเลยกินเหล้ากินเบียร์แล้วใจสุดๆเลยกินเบียร์ขวดหนึ่งค่ารถ 2,000 โอ้โหคราวหน้าพี่จะกินเหล้ากินเบียร์แบบนี้พี่เอาเบอร์ผมไป คราวหน้านะพี่จะกินเหล้ากินเบียร์นะกินเสร็จพี่โทรหาผมนะเดี๋ยวผมพาไป ที่ไหนก็ได้ทุกที่เลยประเทศไทยเนี่ยพี่ผมชอบลูกค้าแบบพี่เนี่ยใจถึงมากโอ้โห ดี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 เดี๋ยวคราวหน้า ไปกินต่อเขาใหญ่กันดีกว่าไหมเราผมโอ้แน่นอนเมาแล้วไหลติดลมจะไปกินต่อเขาใหญ่อีกคราวหน้าสรุปวันนั้นวิ่งรถเที่ยวเดียวไปกลับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง <laughs> ประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมงอะ ได้ค่ารถมา 2,000 กลับมาส่งที่หาดร่มเกล้านอนหลับสบายผมได้เงินบอกสบายกูเจอลูกค้าแบบนี้น่ารักสุดๆ <laughs> ว่าไหมขับรถเจอลูกค้าแบบนี้ทุกวันรวย <laughs> ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้ามีเรื่องอะไรมาเล่ามีเรื่องมันๆขำๆมีสาระอะไรมา เดี๋ยวเอามาเล่ามาแชร์ให้ฟังเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป